สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ที่วันนี้ผมได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ 5 ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์ที่มาแรงและมั่นคงที่สุดในเวลานี้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะในทีมกันก่อนเลยกับหนึ่งในคนที่เพื่อนๆคงจะเป็นกังวลใจกันอย่างมากว่าจะกลับมาลงสนามได้ทันเกมในคืนวันนี้กับไบรตันหรือไม่ เขาคนนั้นก็คือซาดิโอ มาเน่แนวรุกคนสำคัญของทีมเรานั่นเอง หลังจากนักเตะพลาดการลงสนามและไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองในเกมนัดที่แล้ว ซึ่งทีมบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ถึงลอนดอน 3-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังเกมดังกล่าว เยอร์เก้น คล็อปป์ได้ออกมายอมรับว่ามาเน่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ซึ่งเขาได้รับมาตั้งแต่เกมที่ปลดล็อกชัยชนะนัดแรกของปีนี้ ในการบุกไปเชือดท็อตแนมฮอตสเปอร์ 3-1 ในเกมก่อนหน้า ทั้งนี้แม้นายใหญ่ชาวเยอรมันจะไม่ได้ระบุอาการที่แน่ชัดออกมาณเวลานั้น แต่ในภายหลังเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรก็ได้เปิดเผยว่าเขามีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ แรกเริ่มเดิมทีมันยังมีความหวังเล็กๆว่ามาเน่จะสามารถกลับมาลงสนามได้ทันในเกมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของไบรตันในคืนวันนี้ทว่าจากสถานการณ์ล่าสุดดูเหมือนจะไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นเมื่อนักข่าวได้นำเรื่องนี้ไปสอบถามกับตัวเยอร์เก้น คล็อปป์ว่าสถานการณ์เรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะในทีมยังเหมือนช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือไม่ ซึ่งเขาก็ได้ตอบกลับมาแบบสั้นๆแต่ได้ใจความว่า ใช่เลยดูเหมือนมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แน่นอนว่าจากคำตอบข้างต้นของคล็อปป์ก็ทำให้เราอนุมานได้ว่ามาเน่น่าจะยังไม่มีชื่อฟาดแข้งกับไบรตันในคืนวันนี้ แต่มีความเป็นไปได้สูงว่าคล็อปป์ต้องการจะเก็บเขาไว้เพื่อรอลงเล่นเกมสำคัญนัดต่อไปกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงสุดสัปดาห์ ด้านเดลี่มิลเลอร์สื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ได้วิเคราะห์การตัดสินใจของคล็อปป์ในเรื่องนี้เอาไว้ในแนวทางนั้นด้วยว่าการพักมาเน่น่าจะเป็นเพียงมาตรการป้องกันเอาไว้ก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำได้ก่อนหนึ่งในเกมนัดที่สำคัญที่สุดของฤดูกาลนี้ เมื่อเปิดประเด็นมาเรื่องราวของอาการบาดเจ็บกันไปแล้วข่าวที่2ของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตอาการล่าสุดของทางเวอร์กิล ฟาน ไดจ์คปะการังคนสำคัญของเรากันบ้าง เขาได้รับบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าจากการเข้าปะทะกับจอร์แดนพิกฟอร์ดในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับทางเอเวอร์ตันย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อกลางเดือนตุลาคมนั่นทำให้เจ้าตัวต้องพลาดการลงสนามนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและแรกเริ่มเดิมทีมันก็มีความหวังกันว่าเขาอาจจะฟิตกลับมาลงสนามได้ทันในช่วงท้ายฤดูกาล ทว่าล่าสุดเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ได้ออกมายอมรับว่าอาจจะต้องอาศัยปาฏิหาริย์หากฟานไดค์จะสามารถกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งในซีซั่นนี้ แต่เขาก็ยังคงไม่ถอดใจและจะยังใส่ชื่อนักเตะลุยทั้งศึกพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมคิดว่าเรามีที่ว่างสำหรับฟานไดค์ในลิสต์รายชื่อนักเตะที่จะลุยศึกแชมเปี้ยนลีกและผมก็คิดว่าเขาจะอยู่ในลิสต์รายชื่อของพรีเมียร์ลีกด้วย คล็อปป์กล่าว ไม่มีใครบอกกับผมว่าจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องนั้น หากเรามีที่ว่างในลิสต์รายชื่อของแชมเปี้ยนลีกแน่นอนว่าเราจะใส่ชื่อของเวอร์กิลลงไปในนั้นแน่ ในตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องราวเหล่านั้นออกมาจากไหน มันถูกเปิดเผยมาจากที่ไหนกัน มันไม่มีใครมาบอกอะไรเลยนะ ไม่มีหมอคนไหน หรือใครทั้งนั้นที่บอกกับผมว่ามันมีโอกาสที่เวอร์กิลจะลงเล่นได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้ ผมไม่อยากจะพูดแบบนั้นเลยจริงๆ ว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้ว แต่ดูเหมือนว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ มันไม่น่าจะเกิดขึ้น เราไม่ต้องเอาเรื่องนี้มาพูดถึงกันเลย หากเรามีที่ว่างเราจะใส่ชื่อของพวกเขาเข้าไป แม้ว่าทีมแพทย์ทั้งหมดจะบอกกับเราว่ามันไม่มีโอกาสก็ตาม แต่เราจะยังใส่ชื่อของพวกเขา เพราะเราเชื่อว่าปาฏิหาริย์นั้นสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ทว่าหากว่ามันไม่มีที่ว่าง เราถึงจะค่อยกลับมาพิจารณาเรื่องนี้กันอีกครั้ง และบอกไปว่าโอกาสมันมีไม่ได้เยอะ ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องตัดสินใจ แต่หากมันยังมีรายชื่อของพวกเขาอยู่ มันก็หมายความว่าเรายังคงเชื่อมั่นในปาฏิหาริย์มันก็แค่นั้นแหละ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูควันหลงจากการย้ายทีมของทาคุมิ มินามิโนะในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้าง อย่างที่เพื่อนๆคงทราบกันแล้วว่ามินามิโนะถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันยาวตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาล แต่สโมสรก็ปฏิเสธที่จะใส่เงื่อนไขซื้อขาดนักเตะ ซึ่งหมายความว่าเขาจะได้กลับมาแอนฟิลด์ตอนซัมเมอร์นี้ นี่ก็เป็นอีกประเด็นที่นักข่าวไม่พลาดนำไมค์ไปจ่อปากใส่คล็อปและสอบถามถึงสาเหตุถึงการตัดสินใจในการปล่อยตัวมินามิโนะออกไปในครั้งนี้ ใช่เลยมันเป็นเรื่องของโอกาสเพียงครั้งเดียวที่คุณจะสามารถส่งนักเตะไปให้กับสโมสรอื่นได้ คล็อปตอบ เรา active กับสถานการณ์นี้นิดหน่อยเซาท์แฮมป์ตันได้ร้องขอเข้ามาและเราก็ไม่ปฏิเสธว่ามันไม่มีโอกาสแต่เราได้นำข้อเสนอของพวกเขานั้นมาพิจารณาและไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนทาคุมิเป็นนักเตะที่ดีมากๆแต่ผมไม่สามารถให้โอกาสเขาได้มากพอนั่นคือความเป็นจริงด้วยเหตุผลหลายๆอย่างบางครั้งมันก็เกี่ยวกับขนาดตัวของนักเตะบางครั้งมันก็เป็นเรื่องปัญหาในแนวรับของเราที่ขาดนักเตะตัวสูงคุณคงจะพอนึกภาพออกว่าหากมีทาคุมิอยู่ในสนามและเราต้องป้องกันลูกตั้งเตะล่ะในขณะที่เรากำลังขาดแคลนผู้เล่นที่มีความสูงมากพอ บางครั้งนักเตะหรือนักข่าวอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องเหล่านั้นแต่สิ่งเหล่านี้สามารถสร้างความแตกต่างได้และบางครั้งมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมนักเตะคนหนึ่งถึงได้เล่นแต่อีกคนกลับไม่ได้เล่น จากนั้นเซาท์แฮมป์ตันก็ติดต่อเข้ามาและมันก็ไม่ได้มีสโมสรมากมายที่ผมคิดว่าอยากจะปล่อยตัวเขาไปแล้วสมเหตุสมผลแต่กับเซาท์แฮมป์ตันแล้วมันสมเหตุสมผลจริงๆ เขาเล่นไปแล้ว 17 เกมในฤดูกาลนี้และหากเขาสามารถรักษาสภาพความฟิตเอาไว้ได้เขาก็มีโอกาสที่ดีที่จะได้ลงเล่นอีก 17 เกมกับเซาท์แฮมป์ตันซึ่งจะมีส่วนช่วยในทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นกับเซาท์แฮมป์ตันหรือทีมของเราเองเพราะสิ่งเดียวที่ทาคุมิยังขาดอยู่ก็คือการได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องและปีนี้มันก็เป็นปีที่ยาก ที่จริงแล้วผมอยากจะเก็บเขาเอาไว้เพื่อเป็นตัวเลือกของทีมแต่ท้ายที่สุดเพราะทาคุมิอยู่ในโปรเจกต์ระยะยาวของสโมสรและเป็นเช่นนั้นเสมอมาเรามองเห็นศักยภาพในตัวของเขามันจึงสมเหตุสมผลที่จะปล่อยตัวเขาออกไปเพื่อให้ได้โอกาสลงเล่นอีก 17 เกมในพรีเมียร์ลีกจากนั้นก็กลับมาด้วยแนวความคิดที่แตกต่างมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นซึ่งผมหวังว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายต่างก็ได้ประโยชน์ ขยับมาดูข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวของนักเตะป้ายแดงของทีมเราอย่างโอซาน คาบัคที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมแบบสดๆร้อนๆในวันปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวกันบ้าง เขาเพิ่งเดินทางมาถึงสโมสรของเราก่อนจะถ่ายภาพเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วซึ่งเดี๋ยวผมจะได้หยิบยกบทสัมภาษณ์ของเขามาเล่าให้ฟังกันต่อไปในคลิป EP ที่ 2 ของวันนี้นะครับ อย่างไรก็ตามมันมีประเด็นที่น่าสนใจซึ่งเพื่อนๆหลายท่านก็สอบถามกันเข้ามาเยอะว่าแล้วคาบัคจะสามารถลงเล่นในเกมคืนวันนี้กับไบรตันได้เลยหรือไม่อย่างไรคำตอบก็คือยังไม่ได้นะครับ นั่นไม่นับรวมถึงเหตุผลการตัดสินใจในด้านแท็กติกของทางเยอร์เก้น คล็อปป์ว่าจะส่งใครลงสนามหากแต่มันเป็นเพราะว่าเขาย้ายทีมในแทบจะเกือบนาทีสุดท้ายของตลาดซื้อขาย ด้วยเหตุนี้ทำให้การจัดการเรื่องเอกสารต่างๆนั้นไม่สามารถทำได้ทันโดยเฉพาะในเรื่องของพิธีการระหว่างประเทศทำให้เจ้าตัวหมดสิทธิ์จะมีชื่อในเกมคืนนี้แน่นอนซึ่งนั่นจะต่างกับในรายของเบนเดวีที่จะมีโอกาสลงสนามได้ทันทีซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคล็อปป์ อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับคาบักก็คือการส่งรายชื่อ 25 นักเตะสู้ศึกพรีเมียร์ลีกในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่อาจจะไม่มีชื่อของเขาอยู่ในลิสต์นั้นทว่านั่นไม่ได้หมายความว่าคาบักจะไม่สามารถลงเล่นในพรีเมียร์ลีกได้นะครับเพราะเพียงแต่เป็นสถานะของเขาที่อายุเพียง 20 ปีเท่านั้นทำให้สามารถใส่ชื่อในลิสต์นักเตะที่อายุไม่เกิน 21 ปีเหมือนในเคสของเคอร์ติส โจน เนโก้ วิลเลียม และลีส วิลเลียมที่จะสามารถลงเล่นได้โดยไม่ต้องมีรายชื่อในลิสต์ 25 นักเตะของทีม ด้านลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ทำลิสต์รายชื่อที่เป็นไปได้ที่คล็อปจะได้ส่งให้กับทางพรีเมียร์ลีกตามลิสต์ที่ผมขึ้นให้ดูอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับซึ่งนั่นก็จะตรงกับที่นายใหญ่ชาวเยอรมันได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าบรรดานักเตะที่ได้รับบาดเจ็บน่าจะยังมีชื่อติดทีมเช่นเดิมเว้นก็แต่คนที่อายุไม่เกิน 21 ปีซึ่งจะแยกออกไปในอีกลิสต์หนึ่ง ทั้งนี้ตามกฎของพรีเมียร์ลีกแล้วจะมีนักเตะที่ไม่ใช่แข้ง homegrown ได้ไม่เกิน 17 คนในทีมนะครับ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูคาดการณ์รายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามในการเจอกับไบรตันคืนวันนี้กันบ้าง เยอร์เก้น คล็อปจะคงยึดระบบการเล่นแบบ 4-3-3 เหมือนเดิม ผู้รักษาประตูเป็นอาริซอนเบเกอร์ลงเฝ้าเสาได้ไม่มีปัญหา คู่ปะกหลังตัวกลางก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าคาบักจะยังลงเล่นไม่ได้ ส่วนเบนเดวี่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ อาจจะต้องผ่านเกณฑ์ตามปกติของคล็อปในการลงซ้อมอย่างน้อย 2 เซสชั่น จึงน่าจะมีชื่อเป็นเพียงตัวสำรองไปก่อน น่าจะทำให้จอร์แดนเฮนเดอร์สันต้องถอยลงมายืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟจำเป็นต่อเนื่องไปอีกนัด จับคู่กับนาธาเนียลฟิลลิปที่กลายมาเป็นกองหลังขวัญใจคนใหม่ของแฟนบอลไปเรียบร้อยแล้ว ขนาบข้างด้วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและแอนดรูโรเบิร์ตสัน แผงมิดฟิลด์เจมส์มิลเนอร์น่าจะได้พัก เปิดทางให้กับดาวรุ่งอย่างเคอร์ติสโจนลงมาทำเกมร่วมกับจอร์จินิโอไวนาลดุมที่จะรับบทเป็นตัวรับต่อไป เพื่อเปิดทางให้กับติอาโกอาคันทาร่าขึ้นไปปั้นเกม สามประสานแดนหน้าเมื่อไม่มีซาดิโอมาเน่ก็จะเป็นโอกาสของเซอร์ดานชากิลีได้ลงสนามร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาและโรเบโตเฟเมโนที่กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง แต่ในกราฟิกน่าจะสลับตำแหน่งกันนะครับฟีโน่น่าจะยังคงยืนตรงกลางเหมือนเดิมมากกว่า แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ